ช่วง Happy Trip Happy Time สนับสนุนโดย
บีทาเก้นไลท์ คุณผู้ชมคะอันนี้ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยแล้วก็เป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศไทยซะด้วยสิเราจะไปเที่ยวตลาดน้ำอโยธยาด้วยกันค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาดน้ำอโยธยานะครับ ตลาดน้ำอโยธยาก็ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้าเที่ยวชมมาเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีได้นะครับ ถือว่าเป็นตลาดน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ สร้างด้วยศิลปะแบบไทยๆนะครับแล้วก็สร้างด้วยไม้นะครับทั้งหมด ตลาดน้ำแห่งนี้ก็มีจุดเด่นหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปทั่วประเทศนะครับก็มารวมกันอยู่ที่นี่ แล้วก็ยังมี อาหารหลากหลายชนิดนะครับที่อร่อยๆสามารถเลือกทานได้ โดยเฉพาะอาคารบัวชมนะฮะเป็นวิถีชีวิตแบบเก่าๆนะครับก็สามารถซื้ออาหารทานได้ตามเรือที่จำลอง การใช้ชีวิตแบบสมัยโบราณมานะครับ แล้วนอกจากนั้นนะฮะก็ยังมีคุ้มขุนแผนฮะซึ่งมีพระเก้าวัดท่านอาจจะมาเที่ยวอยุธยาแล้วไม่มีเวลามากพอนะครับก็สามารถจะมาที่นี่นะครับไหว้พระเก้าวัดขอพรจากหลวงพ่อเก้าวัด ที่คุ้มขุนแผนได้นะครับ มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ไม่ควรพลาด ที่มาเที่ยวตลาดน้ำแห่งนี้นะครับก็คือเรือนะครับซึ่งเรือที่นำนักท่องเที่ยวเที่ยวชมตลาดน้ำอโยธยาแห่งนี้เป็นเรือพิเศษนะครับ ก็คือเรือมาดซึ่งหายากแล้วนะครับในปัจจุบันซึ่งเป็นไม้ที่ขุดจากไม้ตะเคียนท่อนเดียวนะฮะยาวถึงสิบเมตรนะครับ หลังจากที่เดินชมตลาดมาจนเหนื่อยนะครับก็ได้เวลาหิวพอดี ฮะ พอหิวก็นึกถึงตลาดบัวชมนะฮะของ ในอโยธยาของเรานะฮะ ที่ขึ้นชื่อก็จะมีผัดไทยกุ้งสดนะครับแล้วก็จะมีข้าวขาหมูป้าตา ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยจั๊บนะครับแล้วก็หมูสโลง มีหลากหลายให้เลือกชิมอันนี้เอามาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับยังมีอีกหลากหลายเดี๋ยวทานไม่หมดนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยและต่างชาตินะครับที่ เข้ามาเที่ยวชม ย้อนอดีตวันวานกันนะครับที่ตลาดน้ำอโยธยาแห่งนี้นะครับ
ช่วงลพบุรีศรีสยาม เรามีนัดกับท่านผู้ว่าชัดชัยพรหมเลิศด้วยกันเดี๋ยววันนี้ดูซิว่าท่านจะนำอะไรเด็ดๆของจังหวัดลพบุรีมาให้แฟนๆรายการได้รับชมอีกค่ะ
ครับวันนี้ก็นำเสนอสิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งของลพบุรีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจครับผมคิดว่าถ้าได้พบได้เห็นแล้วไม่ใช่เฉพาะลพบุรีครับแต่เป็นความภาคภูมิใจของมนุษยชาตินะครับ
ค่ะ
โรงเรียนสัตยาไสครับครับโรงเรียนนี้มีความแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไปนะครับต้องการสร้างคนดีครับ
ค่ะ
ต้องการที่จะเน้นในเรื่องความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของคุณธรรมครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนนี้ก็ทำความดีเหนือสิ่งอื่นใดคือเป็นหลักของโรงเรียนเลยครับสำหรับเด็กนักเรียนทุกคนที่นี่นะครับนอกจากไม่เบียดเบียนมนุษย์และยังไม่เบียดเบียนสัตว์นะครับก็จะทานอาหารมังสวิรัตินะครับ
อืม ทุกท่านไหมคะ
ทุกคนครับเป็นระบบเดียวกันหมดแล้วก็โรงเรียนนี้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางชุมชนนะครับวันนี้ก็ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำนารายก็มาร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
อ๋อ ค่ะ อ๋อสำคัญมากๆเลยถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราจะได้มารู้จักท่านนายกอบต
ครับครับแล้วก็ ครับ
ท่านนายกเป็นไงคะมาเยี่ยมโรงเรียนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่อยแค่ไหนคะ
ก็ส่วนใหญ่ถ้าจะมีแขกผู้หลักผู้ใหญ่มาจิ๋วก็จะมามาต้อนรับด้วยอะค่ะ
ค่ะและท่านภูมิใจไหมกับนักเรียนโรงเรียนนี้ค่ะ
เอาภาคภูมิใจมากค่ะ
ค่ะกี่รุ่นแล้วคะ
เกือบยี่สิบปีนะ
ค่ะยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
แต่อย่างน้อยนะคะคนดีศรีสยามนะคะที่มาอยู่กันที่ลพบุรีศรีสยามซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของท่านผู้ว่าท่านนายกอบตนะคะรีเป็นส่วนหนึ่งค่ะเพราะว่ารีนำเสนอให้กับแฟนๆรายการทางบ้านได้เห็นได้รู้จักนะคะเพราะว่าได้คุยกับเด็กก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหใช่เลยเรากำลังต้องการคนดีนะเพื่อสร้างก่อนหลังจากนั้นเก่งไปเติมเต็มเอาภายหลังนะคะค่ะ
เราจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองโมโหร้ายมีคุณครูคอยที่ให้คำปรึกษาแล้วก็ มีเพื่อนๆที่ดีไม่เสแสร้งกันนะคะแล้วก็เรารู้สึกว่า เราอยู่ที่นี่เราอบอุ่นนะคะ
Happy Life ของคุณรีก็ขอมาเป็นเพื่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงสุขภาพก็ดีช่วงอาหารการกินก็ดีช่วงพาไปเที่ยวหรือว่าเคล็ดลับอะไรต่างๆล้วนแล้วแต่จะทำให้ชีวิตของแฟนๆรายการนั้นมีความสุขไปทุกๆช่วงกับ Happy Life กับคุณรีสวัสดีค่ะ
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้ แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี